หลังจากนั้นเวลาประมาณใกล้ๆสิ 2 ทุ่มนั่นล่ะ น้องอัดก็ต้องขอตัวก่อน เพราะว่าน้องอัดบอกว่าน้องอัดมีธุระ แล้วอีกอย่างคุณพ่อก็มาจากบ้าน มาจากสกลนั่นนะ น้องก็เลยว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่ดุจเราเจอกันตลอดอยู่แล้ว อัดกับพี่ดุจนะ ว่าซั่นนั่นล่ะ น้องก็เลยขอตัวกลับก่อน แล้วก็จะเหลือสมาชิกกันอยู่นี่แหละค่ะ หลอมๆแหลมๆหลงๆเหลงๆ ยายหลงอีหลีแม่นบ่ เออ หลงๆเหลงๆอีหลี แล้วเบิ่งนี่หลงเหลงหยังน้อ คึกคืนกะดอ เอายายข่อยถามแน่ เจ้าเฮ็ดจัก EP กันแน่นี่ พูลวิลล่านี่ อุ้ย 3-4 EP พุ้นนะ ก็คือจังว่านั่นล่ะหญิง กล้องสามกล้องค่ะ ในการถ่ายวิดีโอ กล้องฉัน กล้องผักกาด กล้องอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ แล้วบัดนี้ตอนไปนั่งตัดคลิปบัดนี้หญิงเอ้ย ฉันสิฮากค่ะ ดีตัวฉันมาลงให้พวกเธอเบิ่งได้ ดีตัวฉันบ่ลงสิ้นเดือนพุ้นนะ <laughs> มันตัดคลิปยากอีหลีได้สู มุ่นอุ้ยปุ้ย จักเหตุการณ์ใดเป็นเหตุการณ์ใด บางทีถ้าวิดีโอแบบว่าสับหน้าสับหลังก็ต้องแบบว่าขอโทษด้วยเด้อค่ะ ณ ตอนนี้บอกเลยว่าทุกคนในสมาชิกก็คือได้ที่หมดแล้ว อยากสิบอกว่าพี่แอมนั่นคอแข็งแฮงเด้อ สู แม่แอมมีพาเพลินเป็นตาย้านกว่าหมู่เด้อ สู หาลิ้นให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่เด้อ แล้วฉันน่ะผู้บ่ค่อยได้ซ้อมคอนำหมู่ เพราะว่าอยู่แต่บ้านค่ะ เลี้ยงแต่ลูกค่ะ แล้วก็เฮ็ดงานไลฟ์สดอยู่บ้านแม่นบ่ พวกเธอก็น่าสิรู้ดี ตอนฉันอยู่บ้านฉันสิบ่ค่อยแบบว่าได้กินน้ำเก๊กฮวยนั่นนะ แล้วบัดนี้โดนๆมาเทื่อบัดนี้หญิงเอ้ย ฉันอยากสิบอกว่าที่ฉันบอกว่าน้ำเก๊กฮวยสี่ลังวังหั้น ตอนนี้เบิดแล้วค่ะ เวลา ณ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮอด 3 ทุ่มซ้ำหญิง น้ำเก๊กฮวยสี่ลังที่ฉันบอกในตอนต้นเบิดแล้วค่ะ เบิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปเอามาอีกค่ะ สามลัง ณ ตอนนี้น้ำเก๊กฮวยหมดเจ็ดลัง ป๊าดโถ แม่นมันพากันกินหรือพากันเฮ็ดจังใดนี่เอา <laughs> แต่ละคน แล้วทีแรกก็พากันเว้ากันเนาะ ก็พากันถามกันว่าผู้นี้สิกินอีหยัง ผู้นี้สิกินอันใด กษัตริย์ใดกษัตริย์ใด แต่ว่าแต่ละคนก็แบบว่าบ่ได้มีคนเรื่องมากนะหญิง เอาเสียงส่วนมาก ผู้ใดกินหยังก็กินตามกันได้เบิด บ่แม่นว่าสิมารีเควสว่าผู้นี้สิกินเหล้า ผู้นี้สิกินเบียร์ ผู้นี้สิกินยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ ไม่ค่ะ ก็คือขอให้หมู่กินหยังจังซี่นะ ก็บ่แตกแยกแบบนี้นะ ยาย แล้วตอนนี้ลูกเจ้าอยู่ไส พุ้นค่ะ อยู่นำพ่อมันค่ะ แล้วก็บรรดาแบบว่าผู้ชายนะ บรรดาพ่อบ้านนะ เขาเจ้าก็พากันนั่งโซเลกัน นั่งเบิ่งทีวีอยู่ห้องโถงห้องพุ้นค่ะ แล้วก็เอาดินแดนไปนำค่ะ ณ ตอนนี้ผู้หญิงก็คั่วกันอยู่ห้องนี้ แต่อยากหัว แต่อยากหัวหญิง บอกเลยว่าแก๊งนี้เด้อค่ะ พ่อบ้านก็ม่วน แม่บ้านก็ม่วนค่ะ บ่มีเด้อค่ะ สิมานั่งแบบว่าเฝ้าผัวกินเหล้า เซาค่ะ เซา ฉันบ่ว่าฉันสิไปแก๊งใดก็ซ่ามหญิง ฉันสิไปสนิทกับบรรดาแบบว่าเมียผัวทุกคนเลยเด้ แล้วก็ม่วนค่ะ พาเมียม่วนทุกคน โชคดีมาก โชคดีที่ฉันเป็นคนหลายแก๊ง มีหมู่หลายคน แล้วก็เจอกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็มีแต่คนฮักคนหอมเลยนี่ ซุมนี่คือกัน หญิงเอ้ย อยากสิบอกว่าผักกาดวางใดฮู้บ่ เอ้ย หนูไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้วนะ วันนี้หนูจะขอเมาแบบทิ้งตัวนะ กาดมึงก็เว้าได้ตัว มึงมีอลิสา อีอลีมันอยู่ มึงก็เลยกล้าเมาได้ อีหลี บอกเลยว่าตามีอีอลี อีกาดนี่พร้อมเมาอีหลีได้สู อีกาดพร้อมทิ้งโตแหม แล้วมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งคือกัน ผักกาดน่ะ ฉันซ้อมเบิ่งแล้ว ดำหลายแฮง ดำเยอะแฮงค่ะ ฉันกับอลีแนมเบิ่งเนาะ อุ้ย สู มื้อนี้น้องสิบ่น็อกบ่ซั้นดอก <laughs> น้องก็ว่าปล่อยหนูไปเถอะ หนูอยากปลดปล่อย ว่าซั่นว่า มึงเก็บกดอีหยัง ณ ตอนนี้หญิงเอ้ย พวกเธอเบิ่งสภาพเอาค่ะ มันมุ่นอีหลี จักอีหยังเป็นอีหยัง แล้วเบิ่งแม่ยายแอม แล้วเบิ่งอีเจ้ย สูเอ้ย เกยตื้นไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ยาย แม่นหมู่เจ้าเป็นอีหยัง คือจั่งขี้กระเดียนถึกน้ำฮ้อนแท้ บอกเลยว่า ณ ตอนนี้หญิงขนาดบ่ได้ค่อยมาพ้อกันเด้ จั่งพี่แอม จั่งแม่น้องนาย จั่งเสีย เอาจริงๆ พวกฉันบ่ค่อยได้จัดทริปพ้อกันดูเด้ แต่ว่าเวลาเมานี่คือจั่งเป็นกันเองแฮงนะ บ่มีความแอบ บ่มีความเขิน บ่มีความอยากอายค่ะ มีแต่ความม่วน ความมุ่นอุ้ยปุ้ย บอกเลยว่าห้องโถงอันนี้ตอนนี้เนรมิตเป็นได้ทุกอย่างค่ะ เป็นฮอดหน้าฮ้านหมอลำ นั่งปูสาดกินตำบักหุ่งกับพ้องกัน โอ้ย ชีวิตเรามันติดคอนเทนต์ ยาย เจ้าคือจั่งทรงเก็บกดกว่าหมู่แท้ เออ ฉันเก็บกดเด้หญิง ฉันเป็นคนมักหมู่มักม่วน ฉันยังยืนยันทุกวันนี้ว่าฉันเป็นคนชอบเพื่อนและก็ชอบความสนุก บอกเลยว่าถ้าให้เลือกระหว่างครอบครัวและหมู่แม่นบ่ อู้ย ฉันนี่ให้ความสำคัญกับสถาบันหมู่หลายกว่าครอบครัวอีก <laughs> ตอนอยู่ระยองนั่นน่ะ ทุกคนก็สิรู้ดี ขนาดกำลังว่าสิเฮ็ดแนวกินให้ผัวกินแม่นบ่ ถ้าหมู่โทรมาว่าไปป่องแปง กูสามารถถิ่มผัวได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์บอกผัวว่า เธอ เธอกินต้มมาม่าเด้อ ผัวเคียดกะซ่างมัน เดี๋ยวจั่งมาเคลียร์ค่ะ กูเอาหมู่ก่อน ฉันเป็นจั่งซั้นตลอด ฉันเป็นยังไงในวิดีโอ ฉันก็พูดออกมาตลอด ฉันถ่ายทอดออกมาตลอด ฉันเป็นคนตรงๆ แล้วก็บ่เฟก บอกเลยว่า ณ ตอนนี้แม่นบ่ มีแต่ความม่วน ความมัน แล้วก็ความบันเทิง แล้วก็ความเมา เมาบักคักหญิงเอ้ย อยากสิบอกว่าน้ำเก๊กฮวยแม่ยายแอมน่ะเติมบ่ขาด อยากจะบอกว่าสมาชิกแก๊งชวนเล่นๆ ของเราที่มาในวันนี้ ฮ้องโฮปูปีกคักแน่ค่ะ พูลวิลล่าแตกเลย จักฮ้องอีหยังกะดอกกะเดี้ย จนพากันเว้ากันเนาะ แต่ละคนว่าจั่งใดฮู้บ่ เฮาบ่นั่งพักคุยกันเลยบ่ เฮาคือมีแต่ม่วน มีแต่ร้อง มีแต่อีหยังหลายแท้ แต่ว่ามันสิมีอยู่ผู้หนึ่งค่ะ ฮู้ตัวว่าเจ้าของเมา หาแนวกินซะตัวบัดนี้ นี่ นี่ อีนี่ล่ะ <laughs> จั่งใดจั่งลอยมากินข้าวต้มบัดนี้แหมสู หมู่พากันม่วนกันเต้นกันอยู่ว่าซั่นแหม ณ ตอนนี้บอกเลยว่าหญิงเอ้ย น้ำเก๊กฮวยเบิดไปประมาณห้าลังแล้วค่ะ กินไปได้จั่งใดค่ะ ห้าลังกว่าแล้ว แล้วน้องเลขาพักการมันบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ เอื้อยรู้ไหม หนูออกไปนับนะ น้ำเก๊กฮวยน่ะ ข้างนอกผู้ชายกินไม่ถึงลังเลย นอกนั้นมีแต่พวกเรา ว่าซั่นว่าน่ากลัว <laughs> เอฟซีหลายคนก็บอกว่ามัก มักเวลาแก๊งพวกฉันรวมตัวกันแบบนี้ หญิงเอ้ย บอกตรงๆ พวกฉันก็มัก มักเวลาได้รวมตัวแบบนี้ เวลามารวมตัวแบบนี้คือมันได้ทิ้งตัวแหม บ่ต้องมานั่งแอ๊บใส่กัน บ่ต้องมามีเหลี่ยมมีลายนั่นโน่นนี่ใส่กัน มีแต่เต้น มีแต่ม่วน มีแต่เฮฮาฮ้องโฮโป แล้วแต่ละคนก็ได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ บ่ต้องมาเฟกนิวอีหยังทั้งสิ้น บอกเลยว่าอันใดที่มันบ่ดี อันใดที่มันเฮ็ดให้วุ่นวายสมองใจ ฉันตัดถิ่มค่ะ ตัดถิ่มแล้วก็แล้ว แล้วก็จบ แล้วฉันเป็นคนที่พูดตรงๆ เคลียร์แล้วคือเคลียร์ ฉันจะไม่มานั่งแบบว่าเป็นเด็กน้อยโพสต์เบิ้นเบอร์ เพราะฉันเป็นคนที่ใจๆ แมนๆ อยู่แล้ว มีอะไรพูด มีอะไรเคลียร์ มีอีหยังเว้า เว้าแล้วก็คือจบ จบกันก็คือบ่ต้องมาอีหยังกัน หรือว่าเป็นย้อนกูเป็นคนปากหมาปากเสียแบบนี้แหละสู ก็เลยได้อยู่เป็นผีบ้าผีบอพอส่ำนี้ แต่ก็ซ่างค่ะ ซุมื้อนี้คือมีความสุขแล้ว มีความสุขในแบบฉบับของเฮา ซุมื้อนี้แม่นบ่ ฉันมีหมู่หลายกลุ่มหลายแก๊ง คบหลายคน คบหลายชนชั้น แต่ว่าใดๆ คือทุกคนที่เข้ามาหาเราก็คือมีแต่ความสุขและความจริงใจให้กัน และแม่นหยังนี่ มากันมาเกยตื้นอีหยังอยู่นี่ค่ะ โอ้ย มันเดิกแล้วเด้นี่ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าทริปมื้อนี้เด้อ จบประมาณตอนใดฮู้บ่ ตี 2 เกือบตี 3 ค่ะ ป๊าด กินไปได้จั่งใด เอา ณ เวลานี่เห็นบ่นี่ เดิกๆ นี่ พากันมาเล่นน้ำนี่ เอา โอ้ย ทางพ่อใหญ่โยกับอ้ายนายช่างใหญ่ว่าจั่งใดฮู้บ่ ผัวเจ้าแหม ผัวเจ้าหนีไปนอนแล้วแหม ตุข่อยชวนมาเล่นน้ำ ลาวก็บ่เล่น ว่าซั่นว่า เอาจริงๆ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำลาวท้องบ่ค่อยดีจั่งซี้นะ นางบ่ค่อยแข็งแรง นางก็กินนำหมู่ได้อยู่ แต่ว่ามันดึกแล้ว นางก็เลยขอตัวไปนอนเฝ้าลูก แต่ก็ควรนอนนะ ตอนนี้ตี 3 แล้ว